แผ่นคลัตช์นะคะ แผ่นคลัตช์ของ Mazda 1600 นะคะ ตัวนี้ มาดูกันค่ะ โอเค นะคะ มีสนิมนิดนึง จับตรงนี้ปกตินะคะ สินค้าจะเป็นสินค้าเก่าเก็บค่ะ ก็เลยจะแบบมีสนิมบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เยอะนะคะ มีนิดเดียว โอเค ก็เดี๋ยวมาวัดดูก่อนนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ก็ 8 นิ้วนะคะ 8 นิ้วค่ะ โอเค แล้วก็ ฟันเฟือง มานับฟันเฟืองกันเลยนะคะ เริ่มจากจุดนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 นะคะ 22 ฟันเฟืองค่ะ แล้วก็ ประมาณกลางๆนะคะ จับจุดให้ได้ตรงกลางค่ะ แล้วก็วัดเลยนะคะ 23.5 นะคะ 23.5 มิลนะคะ วัดเอาจะได้ชัวร์ๆค่ะ เดี๋ยววัดตรงนี้ให้นะคะ เพิ่มให้อีกนิดนึง เกินนิดนึงค่ะ 110 111 111 มิล 111 มิลนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ให้ดูกันชัดๆนะคะ MAZDA 1600 ค่ะตัวนี้